สวัสดีครับผมไว้ไววิทย์ครับ
สวัสดีครับ ผมแก๊ปพิษณุภัยภารัตน์ครับ
และเราคือ Cost Innovation
Cost Innovation
เราเป็นใครครับ เราเป็นการรวมตัวของคนรุ่นใหม่ไฟแรง ที่มีความมุ่งมั่นอยากจะช่วยลูกค้าของเราในการลดค่าใช้จ่ายอย่างเป็นรูปธรรมครับ นั่นคือความตั้งใจและความมุ่งมั่นของเรา และเราทุกวันนี้ต้องยอมรับเลยนะครับว่าปัญหาการทำธุรกิจยากไหมครับผม
ยากมากๆเลยครับ
เพราะว่าอะไรครับผม
เพราะว่าสิ่งนี้เลยครับผม เพราะว่าการแข่งขันของปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างมีการแข่งขันที่รุนแรงเพิ่มขึ้นนะครับ
อืม ครับ
ในเรื่องของการเงินเนี่ยเราก็จะเจอเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นครับพอเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นเนี่ยต้นทุนของการผลิตหรือว่าต้นทุนของการทำงานของเราเนี่ยก็จะมีต้นทุนที่สูงขึ้นด้วยครับ
ครับ
แล้วเป็นไงต่อครับ
พอต้นทุนสูงขึ้นมันก็ส่งผลต่อกำไรเรานะครับ ฉะนั้นหลายๆองค์กรนี้เครียดมากเลยว่าเราทำงานหนักเราว่าเราทุ่มเทในการทำงานแต่ทำไมเงินที่เหลือกลับมามันกลับลดน้อยลง
อืม
เหตุผลก็เพราะต้นทุนและค่าใช้จ่ายหลายๆอย่างมันแพงมากขึ้นครับแล้วหลายบริษัทก็พยายามนะครับใช้คนในองค์กรในการหาวิธีในการลดต้นทุนไม่ว่าจะใช้ระบบ Lean ระบบ Six Sigma หรือ5สอแต่ทำมาหลายวิธีก็ลดได้เยอะแล้วนะแต่ก็ยังลดได้ไม่พอนะครับฉะนั้นปัญหาทั้งหมดความกุ้มใจของลูกค้าทั้งหมดเป็นภาระหน้าที่รับผิดชอบของเราครับเราอยากมาช่วยลูกค้าในการลดค่าใช้จ่ายมากๆเลยครับ
อืม ครับ
และจะดีไหมครับถ้าคุณลูกค้าสามารถลดค่าใช้จ่ายได้โดยไม่ต้องเสียค่าที่ปรึกษาเลย
โหไม่ต้องเสียค่าที่ปรึกษาเลย
ดีไหมครับผม
ดีมากๆเลยครับ
และจะดีกว่าไหมครับถ้าสามารถลดค่าใช้จ่ายได้อย่างเป็นรูปธรรมครับผม
คือเห็น before กับ after ก่อนเลยว่าก่อนลดกับหลังลดเป็นยังไงบ้างใช่ไหมครับ
และที่สำคัญเลยครับจะดีขนาดไหนถ้าเราจะขอค่าบริการในการลดค่าใช้จ่ายจากส่วนต่างที่ลดได้
อ๋อก็คือตามค่าความสามารถที่คุณลดได้เท่าไหร่ก็เป็นตามค่าความสามารถเลยนะครับ
ใช่ คือถ้าเราลดไม่ได้เราก็ไม่เรียกเก็บค่าบริการหรือเราก็ไม่เรียกเก็บค่าที่ปรึกษาเลยนะครับผมจะดีไหมครับ
อืม ดีมากๆเลยครับ
มันสุดยอดมากเลยนะครับผมนะครับฉะนั้นเป้าหมายของเราเลยคือเรา
เราลดต้นทุนอย่างเป็นรูปธรรมเลยครับก็คือ
อ่า
ให้ลูกค้าของเราเนี่ยเห็น before กับ after ก่อนเลยนะครับอีก
ครับผม
core value หนึ่งของเราเนี่ยก็คือทำให้ลูกค้าเนี่ยเห็นผลกำไรที่ชัดเจนก่อนนะครับว่าลดก่อนลดกับหลังลดเป็นยังไง
ครับ อืม
แล้วที่สำคัญครับไม่มีการเพิ่มงานใดๆให้กับคนในองค์กรของท่านเลย
ก็คือกระบวนการที่เรามาช่วยลดเนี่ยคนในองค์กรไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับไม่ต้องทำอะไรเลยทุกคนก็ยังทำงานประจำเขาอย่าไปสร้างผลงานสร้างรายได้ต่อไปหน้าที่ลดค่าใช้จ่ายเป็นหน้าที่เราเลย
อ่าครับผม ครับ ถูกต้องครับก็คือตามองค์กรเนี่ย
นะครับ
support ข้อมูลเราในเบื้องต้นนะครับตามที่ข้อมูลที่เราได้
อ่า
request หรือร้องขอนะครับผม
ครับผม แล้วเราก็จะให้คำปรึกษาฟรีด้วยนะครับทีมงานเราก็จะเป็นทีมงานมืออาชีพจริงๆนะครับเป็นการรวมตัวของหลายๆคนเลยแล้วเราจะมีทีมงานวิศวกรทางการเงินที่จะมาช่วยดูแลงบการเงินตรงนี้นะครับให้เห็นได้หรือว่าสามารถลดต้นทุนสร้างผลกำไรได้จริงนะครับผม
ครับผม อ่าครับ ครับ
แล้วเราเป็นใครล่ะครับผม
จริงๆแล้วครับ Cost Innovation เราเนี่ยเป็นคนรุ่นใหม่ครับที่มีความรู้มี know how นะครับเกี่ยวกับการลดค่าใช้จ่ายองค์กร
ครับ
เป็นการรวมตัวของวิศวกรต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นวิศวกรการเงินวิศวกรโทรคมนาคมนะครับ
อืม
วิศวกรไฟฟ้า
อืม
รวมทั้งที่ปรึกษาทางด้าน supply chain นะครับแล้วก็ที่ปรึกษาทางด้านองค์กรต่างๆ
อ่า
มากมายเลย เพื่อลดต้นทุนอย่างมีประสิทธิภาพให้กับลูกค้าอย่างเป็นรูปธรรมเลยครับ
ครับผม นี่คือความตั้งใจเราเลยนะ
ใช่ครับ
นอกจากนี้นอกจากเราเป็นการรวมตัวของคนรุ่นใหม่มืออาชีพแล้วเนี่ยครับ เรามีเทคโนโลยีทางด้าน AI และ Big Data นะครับ เครื่องมือต่างๆที่เราสร้างและพัฒนาขึ้นมาเนี่ย เรามีความมั่นใจเลยว่าจะช่วยลดต้นทุนให้กับลูกค้าได้อย่างเห็นผลอย่างแน่นอนนะครับผมนะครับ
ครับผม
หลายคนคงสงสัยแล้วว่า เฮ้ย เน้นจังเลยลดต้นทุนอย่างเป็นรูปธรรมเห็นผลอย่างแน่นอน เรามี solution หรือมีแนวทางอะไรบ้างที่จะช่วยลดต้นทุนให้กับลูกค้าได้บ้างครับ
เป็นความภาคภูมิใจของเรามากๆเลยครับ
ครับผม
solution แรกครับเป็นเรื่องของการ refinance นะครับหรือ
อ่า
การลดเรื่องของดอกเบี้ยนะครับปัจจุบันเนี่ย ตามธนาคารหรือตามแบงก์ต่างๆเนี่ยก็จะมีการให้ดอกเบี้ยลูกค้าอยู่แล้วนะครับแต่ว่า ทีมวิศวกรการเงินของเราเนี่ยมี partner นะครับที่เป็นแหล่งทุนหรือว่าตาม banking ต่างๆนะครับที่จะช่วยดูว่าดอกเบี้ยไหนที่คุ้มค่ากับลูกค้ามากที่สุดนะครับแล้วก็ทำการ
อืม ครับผม
refinance เพื่อประหยัดดอกเบี้ยให้กับลูกค้าครับ
ฉะนั้นบางลูกค้าเนี่ยกู้เงินทีแบบหลัก50ล้าน60ล้าน
ครับ
เราสามารถช่วยลดเฉพาะดอกเบี้ยเนี่ย
ครับ
ปีหนึ่งได้หลายๆล้านเลย
โอ้ได้หลายล้านเลยครับผม
อันนี้เงื่อนไขรายละเอียดเดี๋ยวเราจะมีในคลิปต่อไป
เดี๋ยวติดตามคลิปต่อไป
ว่า refinance มันจะช่วยลดต้นทุนในเรื่องดอกเบี้ยให้กับลูกค้าได้ยังไงบ้างนะครับผมอันที่2เลยเป็นความภาคภูมิใจนำเสนอเราเลยครับ
ครับ อ่า
เรามี partner นะครับที่เป็นวิศวกรทางด้านโทรคมนาคม
ครับ
และคนนี้เขาใช้ระบบที่เรียกว่า TEM นะครับซึ่งแพร่หลายมากในต่างประเทศ
คืออะไรครับ อืม
ตัวย่อ TEM มาจากคำว่า Telecom Expense Management นะครับเป็นการใช้ Big Data และ AI ในการคำนวณนะครับว่าแพ็กเกจของบริษัทไหนนะครับแพ็กเกจหรือว่าไลฟ์สไตล์ในการใช้งานของคนในแต่ละองค์กรเนี่ยเป็นยังไงและเขาจะพยายาม match ไลฟ์สไตล์การทำงานกับแพ็กเกจโทรคมนาคมให้ match กันก็สามารถลดค่าใช้จ่ายได้เยอะมาก
ต้องบอกว่ามีเจ้าเดียวครับในประเทศไทย
ครับผมที่สามารถทำด้วยวิธีกระบวนการนี้ได้
ครับ ใช่ครับ
และที่สำคัญเขาสามารถลดค่าใช้จ่ายให้กับ อีออนธนสินทรัพย์นะครับเพียงปีเดียวลดไปได้200ล้าน
โอ้สูงมากเลยนะครับ
ครับผมถ้าอยากรู้ว่ากระบวนการที่จะลดได้เป็นยังไงอาจจะต้องติดตามในคลิปต่อไปนะครับ
ครับผม
อ้าว solution ที่3เป็นยังไงครับน้องแก๊ป
ทางด้าน supply chain ครับหรือทางด้าน logistics and transportation
ครับ
นะครับ partner ของเราเนี่ยก็จะมีการรวบรวม Big Data ครับแล้วก็ทำการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับว่าข้อมูลของลูกค้าของเราเนี่ยมีการนำเข้าหรือส่งออก port ไหนมากที่สุด
ครับ
ทาง partner ของเราเนี่ยก็จะเป็นการรวบรวมข้อมูลแล้วก็ ทำเขาเรียกว่านำเสนอแล้วก็ต่อรองกับทางซัพพลายเออร์นะครับว่าจุดไหนที่คุ้มค่ากับลูกค้าของเรามากที่สุดครับ
ฉะนั้นจริงๆหลายๆคนเคยฟังเรื่องนี้ก็จะบอกโอ้ยมันง่ายนะครับก็มันก็ไม่รู้แหละว่ายากหรือง่ายเนาะแต่ว่าสำหรับของเราเรามั่นใจในทีมของเราเลยว่าทีมเรามี
อืมครับ
partner ที่ worldwide ไปทั่วโลกแล้วก็มี
อ่า
partner ที่จะคอย support เพื่อที่จะลดต้นทุนลดค่าใช้จ่ายกับลูกค้าได้อย่างเต็มที่เลยนะครับ
ครับ ที่สำคัญครับคือการรวบรวมข้อมูลครับว่า
อืม
ข้อมูลของลูกค้าของเราเนี่ยพอเวลาเรานำวิเคราะห์ข้อมูลแล้วเนี่ยเราจะเห็นข้อมูลที่สามารถ optimization หรือจุดคุ้มค่าจุดคุ้มทุนได้มากที่สุดนะครับผมจากการวิเคราะห์ข้อมูลในส่วนของ
ครับ
Big Data นี้เลยครับผม
ถ้าอยากรู้รายละเอียดอาจจะต้องติดตามคลิปต่อไปนะครับผมแล้วก็ลดต้นทุนอย่างสุดท้ายยังไม่ท้ายสุดนะครับผมยังไม่ท้ายสุดนะฮะคือลดต้นทุนอะไรครับในองค์กรครับ
ใช่ครับ ยังไม่ท้ายสุดครับ ในเรื่องของค่าใช้จ่ายในเรื่องของประกันครับผมเพราะว่าประกันเนี่ยเป็นส่วนสำคัญในเรื่องของการ
อ่า
protect นะครับหรือการปกป้องไม่ว่าจะเป็นประกันรถประกันบ้านประกันอาคารให้กับองค์กรนะครับ
ประกันธุรกิจหรือประกันกลุ่มพนักงาน
ใช่ครับ ถูกต้องเลยครับ
นะครับผม
ในส่วนนี้ครับเรามี partner นะครับที่เป็นบริษัทประกันมากกว่า 20 บริษัทนะครับที่อยู่ในมือเราในช่วยการวิเคราะห์ในเรื่องของการทำลดค่าใช้จ่ายนะครับผมขออนุญาตยกตัวอย่างสั้นๆเคสหนึ่งนะครับ
อืม ครับ ได้
อย่างองค์กรที่มีการใช้รถขนส่งเยอะๆใช่ไหมครับเชื่อไหมครับว่าเราสามารถรวบรวมนะครับประกันเป็นประกันกลุ่มเกี่ยวกับรถได้
ครับ อ่า
นะครับอันนี้ครับค่าเบี้ยประกันก็จะลดลงแค่รู้กับไม่รู้นะครับสามารถสร้างความแตกต่างได้เยอะมากเลยครับ
ครับ ครับและลดต้นทุนอย่างสุดท้ายเลยครับนี่ก็กำลังมาแรงเลยครับก็คือลดต้นทุนทางด้านพลังงานครับเป็นยังไงครับผมลดต้นทุนพลังงาน
ครับผมทางด้านพลังงานครับทุกวันนี้ครับหลังคานะครับมีค่านะครับอย่าปล่อยให้หลังคาของลูกค้าของเราเนี่ยอยู่โดดเดี่ยวนะครับเอาหลังคามาสร้างเงินดีกว่าครับโดยที่การติดตั้งเรื่องของโซลาร์เซลล์นะครับ
อืม ครับ อ่า ครับ อ่า
ทาง partner ของเราเนี่ยก็จะทำการวิเคราะห์ก่อนครับว่าหลังคาของเราเนี่ยสามารถสร้างรายได้ให้กับเราได้เท่าไหร่นะครับสามารถสร้างผลิตกระแสไฟฟ้าได้เท่าไหร่แล้วเอามาลดค่าใช้จ่ายในเรื่องของพลังงานไฟฟ้าเนี่ยที่สูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นทุกวันเนี่ยครับสามารถลดลงได้เท่าไหร่นะครับ
อืม อืม ครับผมฉะนั้นอันนี้ก็มี case study เยอะเลยนะครับก็ขึ้นอยู่กับรูปแบบธุรกิจด้วยว่าเป็นแบบโรงงานเป็นแบบออฟฟิศเป็นแบบ
เยอะเลยครับ
home office ก็อัตราส่วนในการลดค่าใช้จ่ายก็จะหลากหลายต่างกันไป
อ่า ถูกต้องครับและ
ซึ่งถ้าอยากรู้รายละเอียดก็ต้อง
อีกนิดนึงครับอาจารย์ไว้ครับเพราะว่าในส่วนนี้ครับเรามี
ครับผม
เขาเรียกว่าการหา funding ให้ด้วย
อ่า
นะครับโดยที่ลูกค้าของเราเนี่ยสามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนจากการทำตัวข้อมูลที่เรานำเสนอให้กับทางแบงก์ทาง funding ให้เรียบร้อยเลยครับ
ก็คือคุณลูกค้าไม่ต้องเสียเงินในการซื้ออะไรเลย
อ่า
เราหา
แหล่งเงินทุน
แรงเงินทุนมาให้
หาผู้ติดตั้งหาอะไรให้เรียบร้อยหมดทุกอย่างเลย
ทุกอย่างเลยคุณลูกค้ารอใช้ไฟฟรีอย่างเดียว
ใช่ครับ ถูกต้องเลยครับ
จะรอใช้ไฟฟรีก็อาจจะไม่ถูก100%เท่าไหร่หรอกนะแต่ว่าก็จะได้รับก็จะประหยัดไปเยอะมากเลย
ถูกต้องเลยครับ
เรื่องนี้ก็มีรายละเอียดอีกเยอะเลยครับผมอันนี้ก็เป็น5ด้านใหญ่ๆที่เราดูแลนะครับสุดท้ายนี้นะครับผมยังมีเรื่องราวให้ทุกท่านติดตามอีกมากมายเลยครับฉะนั้นถ้าฟังมาถึงตรงนี้สนใจจะติดต่อรบกวนโทรศัพท์มาตามหมายเลขโทรศัพท์นี้หรือ สแกน QR Code Line OA ที่นี่นะครับ แล้วก็มีข่าวสารให้ติดตามใน
YouTube ได้เลยนะครับ
YouTube และ Facebook ครับผม ทางเราพร้อมที่จะส่งมอบความรู้และคำแนะนำดีๆให้กับลูกค้านะครับ เพราะเป้าหมายของเราคืออยากลดค่าใช้จ่ายลูกค้าอย่างเป็นรูปธรรม ขอบคุณครับที่รับฟังและติดตาม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ